ขุมทรัพย์แพทริเซียและโน้ตเจ้าของมรดกหมื่นล้านใกล้ที่จะได้ลืมตาดูโลกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักหวานอย่างต่อเนื่องแพทริเซียและโน้ตจัดปาร์ตี้ bridal shower happy สุดๆ ให้กับลูกสาวคนแรก ว่าที่คุณแม่สวย สามีดูแลดีสุดๆสำหรับนางเอกสาวว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคนสวยอย่างแพทริเซีย จับมือสามีสุดที่รักโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์จัดปาร์ตี้ baby shower งานเล็กๆสุดน่ารักและอบอุ่นมากๆ ที่มีเพื่อนสนิทมาร่วมทายเพศของหนูน้อย ทายาทคนแรกของแพทริเซียและโน้ตวิเศษค่ะ โดยการเฉลยว่าเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงได้ทำการตัดเค้กและสีของเค้กนั้นจะเฉลยว่าจะได้ลูกสาวนั่นเองค่ะ หลายคนร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว และในงานนี้นอกจากจะร่วมยินดีกับการได้ลูกสาวทายาทคนแรกแล้ว หลายคนยังแอบยิ้มยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักของสามีแสนดี ว่าที่คุณพ่อโน้ตได้นั่งผูกเชือกรองเท้าให้กับแพทริเซียอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าดูแลประคบประหงมอย่างดี นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนก็ได้ยลโฉมหน้าสาวน้อยของแม่แพทริเซียกันแล้ว ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ ภาพสินสอดที่แท้จริงแพทริเซียกู๊ดที่โน้ตวิเศษใช้สู่ขอ สมฐานะสะใภ้หมื่นล้านคนเล็กกันเลยทีเดียวค่ะ